ครับในฐานะเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรผู้รับผิดชอบตำบลคลองชะอุ่นและ รับผิดชอบโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ กลุ่มสมุนไพรวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรภายใต้โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชบ้านทุ่งตาหนอนนะครับสำนักงานเกษตรอำเภอพนมเองนะครับได้ส่งเสริมภายใต้โครงการคือส่งเสริมการอนุรักษ์นะครับรวบรวมพันธุ์สมุนไพรพืชอัตลักษณ์ใน ท้องถิ่นนะครับมารวบรวมและขยายพันธุ์ในพื้นที่ของกลุ่มเกษตรกรเองนะครับและภายใต้ศูนย์อนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะครับเราส่งเสริมในการ ดูแลรักษานะครับการขยายพันธุ์นะครับและการนำไปใช้ประโยชน์นะครับและก็ดังต่อยอดในเรื่องของการตลาดพืชสมุนไพรนะครับซึ่งตรงนี้สำนักงานเกษตรอำเภอเองนะครับก็ได้ ส่งเสริมอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีนะครับเพื่อ รักษาคุณค่าของสมุนไพรภายในพื้นที่ต่อไปนะครับ
ขอนำท่านผู้ชมนะครับได้มาดูแปลงครับ เป็นแปลงต้นพันธุ์นะครับของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านทุ่งตาหนอนนะครับ นี่คือโอกาสของกลุ่มวิสาหกิจนะครับที่ได้ได้เป็นโครงการนะครับเกี่ยวกับการผลิตสมุนไพรนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ฟ้าทะลายโจรของบ้านทุ่งตาหนอนนะครับ มีสองสายพันธุ์ให้ท่านได้เลือกซื้อได้นะครับผม มีหนึ่งพันพิษณุโลกนะครับสองพันพิจิตรนะครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะไปที่ไหนนะครับฟังในเรื่องของกระแสอ่านหนังสือนะครับหรือไม่ทางของสื่อต่างๆนะครับ ท่านจะเห็นว่าความสำคัญของสมุนไพรนะครับโดยเฉพาะ ฟ้าทะลายโจรนะครับนำมาสู่เรื่องของสมุนไพร ในบ้านนะครับคล้ายๆว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านนะครับผม
สวัสดีค่ะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านทุ่งตาหนอนนะคะ วันนี้จะมาจะมา คัดเมล็ดพันธุ์นะคะ ของฟ้าทลายโจรเราจะเลือกแต่เม็ดที่มันมีสีน้ำตาลเข้มนะคะ สีขาวๆแบบนี้เราต้องเอาออกนะคะ เพราะว่ามันโอกาสที่มันจะงอกน้อยมากค่ะ จะ เพาะเราก็ต้องแช่น้ำหนึ่งคืน แล้วก็เอามาห่อกระดาษทิชชู่แบบนี้ค่ะ หลังจากแช่เมล็ดหนึ่งคืนแล้ว เอามาห่อกระดาษทิชชู่ให้เม็ดมันแห้ง และพร้อมที่จะลงถาดแล้วนะคะ เราต้องใส่หลุมหลุมละเม็ดหลุมละเม็ดหรือว่างั้นก็สองเม็ดก็ได้ เผื่อว่าโอกาสรอดมันจะถ้าสองเม็ดมันงอกสองอันเราก็แยกออกได้ค่ะ เพื่อจะใส่ถุงดำเพื่อขายต้นพันธุ์อีกทีนึงค่ะ
สัดส่วนในการผสมดินของกลุ่มนะคะ ก็คือมีหน้าดินหนึ่งส่วน แกลบดำหนึ่งส่วน แล้วก็ขุยมะพร้าวค่ะ ผสมรวมกันค่ะ แล้วก็ใช้เป็นดินเพาะ
สวัสดีค่ะ หวานจิตจันทวงศ์ค่ะ จากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มสมุนไพรภายใต้โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชบ้านทุ่งตาหนอนนะคะ วันนี้กลุ่มทุ่งตาหนอนนะคะในภายใต้แบรนด์ทุ่งตาหนอน อ่า จะมา จะนำเสนอฟ้าทลายโจรค่ะ อของ วิสาหกิจนะคะของทุ่งตาหนอนเรานะคะ เป็นกลุ่มที่ อนุรักษ์นะคะอนุรักษ์สมุนไพรและก็เช่นเดียวกันนะคะวันนี้เราจะ นำเสนอ ฟ้าทลายโจรค่ะของวิสาหกิจเนี่ยเรา สามารถผลิตต้นพันธุ์ค่ะต้นพันธุ์นะคะเราเราจำหน่ายต้นพันธุ์ฟ้าทลายโจรนะคะแล้วก็มีฟ้าทลายโจรสด ฟ้าทลายโจรแห้งแล้วก็แคปซูลฟ้าทลายโจรนะคะ เพื่อที่จะ จำหน่ายนะคะช่วงนี้ เป็นช่วงที่โควิดนะคะถ้าใครสนใจที่จะขยายพันธุ์ฟ้าทลายโจรนะคะของวิสาหกิจชุมชนทุ่งตาหนอนนะคะยินดีนะคะที่จะแบ่งนะคะแบ่งต้นพันธุ์นะคะฟ้าทลายโจรให้ไปไปขยายเพื่อที่จะรับมือกับโควิดยุคนี้นะคะก็ อย่าลืมนะคะ สนับสนุนสินค้าของ ทุ่งตาหนอนนะคะภายใต้แบรนด์ทุ่งตาหนอนมี ดอกโครงเคลงนะคะเป็นสัญลักษณ์นะคะดอกสีม่วงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแชมพู ครีมนวดผม โลชั่นบำรุงผิวหรือเซรั่มหรือสบู่นะคะขอช่วยสนับสนุน วิสาหกิจชุมชนภายใต้โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชบ้านทุ่งตาหนอนด้วยค่ะสวัสดีค่ะ